You what?
Nick nack, patty whack, give a dog a bone that was taking out your back, hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not immortal last. With the two,
You what?
with the few, Smoking on the get green on the scene with the lean. And my team got a beam, it's a dream I achieved. Dolphin, can I strip against the cream? I slide on the key, 2020 on the scene. She got that man's on her back. Ask for the 100 in cash. He gonna let his tongue lash.
สวัสดีทุกๆท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอได้ที่เพจเลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ ผมขอแนะนำเว็บเติม .in.th วิธีสมัครนะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ เลือกคำว่าสมัครสมาชิก และกรอกข้อมูล และเติมเกมเข้าเว็บได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกเกมที่เราจะเติมได้เลย ส่วนสำหรับใครเติม ROV นะครับ ก็อย่าลืมกรอกเลข Open ID และสามารถเลือกราคาได้เลยนะครับ เมื่อเลือกราคาเสร็จสามารถกดชำระเงินได้เลยนะครับ นอกจากเกม ROV แล้วก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ อย่างเช่น Valorant Free Fire Overwatch 2 เป็นต้นนะครับ และอื่นๆอีกมากมายสำหรับคนที่สนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เว็บนี้การันตีปลอดภัย 100%ครับ
เอาเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตี๋ติดปิงนะครับ มาฮะ หลังจากที่ ผมได้เล่นเกมกับสาวไปแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าผมปรับเสียงคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะดังจะเบาแบบไม่เสถียรกันเลยนะครับ คือเสียงผมอาจจะเบาบ้าง เสียงเกมไม่โคตรดังอะไรเงี้ยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ปรับมาแล้วแหละนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยจะเลิกพักเล่นเกมบนคอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเวลาเหลืออยู่ประมาณ 10 วันนะครับ คือวันนี้วันที่ 20อ๋อเหลืออีก 11 วัน เพราะว่าเดือนนี้มี 31 วันนะครับ เหลืออีก 11 วันจะรีเม็ดส้ม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่อันดับที่ 21 นะครับ ผมอยู่อันดับที่ 21 แล้วก็ จะมากดตั้งแต่วันที่ 20 ไปจนถึงวันที่ 31 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมใช้เวลาในการเล่น 10 วันถึง 11 วันเนี่ย ผมจะขึ้น top 10 ได้หรือเปล่านะครับ คือผมไม่ได้กดมาครึ่งเดือนนะครับ <laughs> อันดับมันก็เลยร่วงไปเลยนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ พอดีติดเกม บนคอมเป็นแบบว่าติดหนักจัดติดเบอร์ครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะกลับมาแบกได้หรือเปล่า ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ประมาณ 20 กว่าดาวอยู่เลยครับ <laughs> อยู่20กว่าดาวตั้งแต่ ต้นเดือนนะครับตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาเนี่ยแหละนะครับ จนตอนนี้นะครับจากสิ้นเดือนสิงหาผมยังอยู่20ดาวกว่าๆ <laughs> เพราะไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอเคที่เห็นผมลงไปนั่นคือคลิปเก่าๆของเดือนที่แล้วนะแล้วก็จะมีคลิปสาวแหละนะครับที่ไปเล่นอีกรหัสหนึ่งใช่ไหมล่ะ นะ มาครับ แบบว่าเราก็จะมีทำคลิปเล่นกับสาวบ้างนะส่วนอันเนียนะครับหลายๆคนแบบถามหาอันเนียนมากเลยนะครับคือผมไม่ได้ไปเล่นเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยมันเป็นเวลานานมากแล้วนะครับแล้วก็ได้บอกกับอันเนียนไปแล้วว่า โอ้ยแล้วผมก็ได้ทักส่วนตัวครับบอกกับอันเนียนไปแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ไปเล่นกับอันเนียนแล้วนะผมแบบว่าขอมาเล่นเซิร์ฟไทยมาเก็บเม็ดส้มที่เซิร์ฟไทยก่อนอะไรแบบนี้ เก็บเสร็จก็ยังไม่รู้ว่าจะได้กลับไปเล่นหรือเปล่านะครับอาจจะไปเล่นในซีซั่นที่มันรีไปแล้วนะครับ แล้วส่วนอันเนียนก็ไม่ค่อยได้ stream สักเท่าไหร่นะครับ นะก็เลยไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันนะครับ บางวันที่ผมว่างเนี่ยอันเนียนก็ไม่ได้มา stream นะครับ โอ้ ผมก็กลัวตายว่ะผมไม่กล้า ulti flick จริงๆ ulti flick ก็ได้นะแต่แบบโอ้ยอ้าวมาแบบนี้
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があって。
บอกเลยเราใส่หมดไม่สนลูกใคร
急所さえ外せば
นี่เป็นการเดินเกมใน
死ぬことは。
patch ล่าสุดเลยนะครับก็คือการ patch ที่มีการ nerf buff ฮีโร่ก็เรียกว่า patch ใหม่ก็ได้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วก็ มีแวนมีเฮเลนใช่ไหมแล้วก็มีตัวอะไรมา buff ลืม
こっちだよ。
โอเมก้าหรือเปล่า ลืม <laughs> โทษที นะครับก็เป็น patch ใหม่ในการเดินเกมนะครับก็คือแวนเนี่ยก็โดน nerf ไปนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเห็น carry ที่มีโอกาสจะติด meta นะครับในเกมใน patch นี้นะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าฮีโร่ carry ตัวไหนที่จะติด meta นะถ้าผมมองความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์เอลสุ ฮายาติอะไรประมาณนี้แหละไม่น่าเกินพวกนี้หรอก เราก็จะเห็นฮีโร่ carry มากขึ้นนะครับ ยังไงก็เดินมาแหละ จริงไง เคลียร์เดี๋ยวแวนการ์ดลืมดู รีบเคลียร์และรีบลงนะครับ
たまには寄り道も楽しいよね。新しい発見があって。
ผมหมั่นไส้ป่ะเข้าดีกว่าไหมโยนเนาะโยน <laughs> ว้าวว้าว โอ้โหมันมาเร็วมากนะคอสคีรัว ผมรู้สึกว่าผมติดใจ skin กรมากกว่า skin มวยไทยแล้วนะ จริงๆผมรู้สึกว่ามันเอฟเฟกต์แบบว่า คือมันไม่ได้เยอะเท่ามวยไทยแต่มันก็รู้สึกชอบอะครับ ผมรู้สึกว่ามันแบบว่า เสียงเอฟเฟกต์มันไม่ดังเลยมั้ง แบบมันดูนิ่มนวล get ปะแบบเหมือนเราต่อย skill ไฟใส่ตัวมันจะดูแบบฟิวฟิว โอ้โห
ของเราถูกโจม
แต่ถ้าเป็นของมวยไทยมันจะดังแบบปัง ปังอะไรแบบนี้ get ป่ะผมชอบ skill ที่เอฟเฟกต์แบบนิ่มๆนวลๆหน่อยนะครับนะ อย่างเช่นแบบผมตอนผมเก็บทุเรียนเม็ดส้มนี่คือแบบ ผมมี skin กันดั้มอ่ะแล้วแบบเสียงเอฟเฟกต์มันแบบชูงจองชิงอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย สรุปแล้วผมก็ไม่ได้ใช้ <laughs> ไปเติมมาทำไมก็ไม่รู้ ไปเล่น skill skin ที่
道も楽しいよね。
อีกตัวหนึ่งนะครับ
新しい発見が。
ที่มันเอฟเฟกต์แบบชิวๆไม่มีอะไรเยอะ
急所さえ外せば。
เว้ยโอ้ชิบหายแล้ว flicker 2 วิ ทันไหมวะโอ้ไม่ทันอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยบอกมันจะรอดเนี่ย เฮ้ยยืนดูเลยอ่ะ ยืนดูแบบนี้ นั่นแหละ เอ้าเสียแข็งอีก ตายอีก <laughs> จบเลย เอ้าเขาเลือกตีไม่ถูก ยังไงครับ เอาว่าเฮ้ยฝีมือผมก็ยังไม่ตกกันเนี่ยหรือเปล่า อาจจะมีแบบงื้องักหน่อยนะครับไม่ได้เล่นนาน ตอนแรกก็ก่อนหน้านี้เห็นผมประมาณ4-5 วันที่แล้วกำลังพิมพ์มาบอกว่าจะกลับมาเล่นจริงจังใช่ไหมสรุปแล้วก็กลับไปเล่นเกมบนคอมจริงจังเหมือนเดิมนะ <laughs> นี่แหละวันนี้จริงๆแหละถ้าไม่รีบมากดนี่คือตกเป็นส้มแน่ ผมต้องรีบ comeback ว่ะ ไม่ comeback ตกชัวร์
กลับไปกัน
อุ้ย ยังไง เรียกไม่ถูกเลย
An ally has been defeated.
นั่นแน่นิ่งไว้นิ่งไว้ให้เขาเดินมาใกล้ๆนิ่งไว้โอเค
ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ต้องรีบจ่าย skill นะครับ ให้เขามาอยู่ใกล้ๆเราก่อนนะ ผมจะฆ่าได้บอกว่าผมเลือดครึ่งหลอดอะมันต่อยไม่โดนเด็กเย้ไปดีกว่าโอ้โหผมตายไปเลยเดินขึ้นมาชัวร์ ไอ้ย ผมต้องกลับมาวอร์มมือสักหน่อยนะครับ นะ เดี๋ยวเล่นให้มันเข้ามือกัน
An ally has been defeated.
อุ้ยเอาโล3
An enemy has been defeated.
เย้ยที่ไปคิว
You have defeated an
โมเมนต์แม่งก็ทึกถึก
Ultimate.
急所さえ外せば。急所さえ外せば死ぬことは。
เห็นปะวะโอ้มันเห็นปะ เห็นแล้ว ผมต้องเนียนตรงนี้นะครับ มันต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะเดินขึ้นบนแล้วก็ลงล่างเหมือนกันนะ อย่างคลิปล่างชนเนี่ยผมว่าต้องมีตัวมาเคลียร์ละ ซึ่งมีตัวที่หายไปนี่ไง <laughs> แบบถ้าเป็นสถานการณ์นี้เราก็ต้องนิ่งไว้อีกทีหนึ่งนะครับ นิ่งไว้ ก็จะเดินไปไหนนะเฮ้ยมันต้องเดินมาทางลายนี้ต้องเดินมาทางนี้ดิ แม่ แวนเขาก็จะออกกันเวทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ จะเริ่ม combo เขาไม่ตายสักเท่าไหร่เลยครับยิ่งถ้าเขาออกทอยก็โอกาสที่จะ combo เขาตายเนี่ยก็แทบไม่มีเหมือนกันนะ ถ้าเขาไปโลครับ เก็บ passive ไว้นะครับ แล้วก็ย้ำๆ passive แบบนี้ไว้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่านาคอสมันจะมาตอนไหนนะครับ แล้วนาคอสเลือดไม่ได้เต็มด้วยนะ กด passive ย้ำๆไป
急所さえ外せば死ぬことは。急所さえ外せば死ぬことは。こっちだよ。
อือ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
死ぬことは。
ผมรีนะ ได้หรือเปล่าวะนะ โอ้ย ได้อยู่ อย่าเล่นเกมมันเวอร์นะครับดิ เนี่ยผมรู้สึกว่า effect skill มันแบบ ไม่แบบว่าเยอะเกินอะหมายถึงเสียงเอฟเฟกนะไม่ใช่เอฟเฟกเอฟเฟกเยอะๆเนี่ยดีนะครับ แต่ว่าขอเสียงเอฟเฟกไม่แบบว่ามั่วซั่วนะครับ ไม่ไหว มันแล้วแต่คนชอบนะ แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ Go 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 มุมมองของมวยนะครับ ที่เป็น mage จะมอง carry และ mage เท่านั้นนะครับ <laughs> สายเลือดคือการล้วงนะครับ ช็อตนี้ โอ้ แล้วได้ยก3ไง uppercut 3ว่ะ uppercut โดนแบบนี้มันก็มีโอกาสที่จะชนะนะครับ เพราะว่า3คนทีมตรงข้ามไม่โดน stun เนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้นะ มาโดนยานอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ จบแล้วเนี่ยนะครับ ทิ้งอ้อยมาจบงานก็ได้นะ โอเคครับสำหรับเกมแรกของวันที่ 20 นี้นะครับเป็นเวลาตี 1กว่าที่ผมเริ่มมากดวันที่ 20 เลยนะ ผมทำคอนเทนต์กด 10 วันขึ้น top 10 นะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมหน้านะครับเกมนี้ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนี่เกมแรกเลยนะครับตั้งหลายวันที่ไม่ได้เล่นเนี่ย ตอนแรกก็บอกว่าจะกลับมาเล่นจริงจังนั่นแหละแต่แบบ ขี้เกียจไง สรุปก็เนี่ยกลับมาเล่นจริงจังแล้ว10 วันสุดท้ายต้องจริงจังแล้วแหละไม่จริงจังไม่ได้เม็ดส้มแน่ๆบอกเลย โอเคครับเจอกันบ๊ายบาย